Oh my god guys so sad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  หลังจากที่ผมนั้นได้เล่น Poppy Playtime Chapter ทู ไปนะครับ คุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าตอนสุดท้ายนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ขายาวของเรา ใช่ครับ เธอตายอย่างโหดเหี้ยมด้วยฝีมือของเราหาหาเนื้อเอ้ย เพื่อเป็นการไว้อาลัยและให้เกียรติคุณแม่ขายาวของเรานะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน Find Mommy Long Legs Morph นี่เป็นเกมหาของนั่นก็คือ morph นะครับ เราจะต้องเก็บสะสม morph ของคุณแม่ขายาว แล้วก็ตัวละครใน Poppy Playtime ทั้งหมด ใช่ นี่เป็นจุดหมายนะครับของเกมเกมนี้ นอกจากการให้เกียรติคุณแม่ด้วยการเล่นแบบนี้นะครับ ผมนั้นก็แต่งตัวเพื่อที่จะให้เกียรติคุณแม่เหมือนกัน โอ้ย <laughs> ผมหวังว่าคุณแม่นะครับ จะตายตาหลับเว้ย เมื่อได้เห็นภาพนี้ Oh my god so sad อะ What the นี่อะไรเนี่ย มี story ด้วยเหรอ สถานที่นะครับ ถูกทิ้งร้างมาแล้วหลายปีเว้ย อย่างนั้นเหรอ แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว story มีแค่นี้ What the Oh hey guys it's me Mommy Long Leg ที่พวกเธอชื่นชอบยังไงล่ะ High five High five ไง บอกให้ High five Oh my god guys this is next level คุณผู้ชม this is next level เอ่อ Poppy Playtime Chapter ทูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบ Poppy Playtime Chapter ทู แล้วก็คุณผู้ชมควรที่จะชอบเกมนี้ด้วย เนี่ยเนี่ย Free Morph เอ้ย นี่ของฟรีเหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป นี่เจ้าหมอนี่กำลังงงงวยนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นไงล่ะ ผมเว้ย Mommy Long Legs ตัวจริง it's me guys อย่างที่บอกนะครับว่าเกมเกมนี้เป็นเกมหาของหา morph นะครับ ถ้าเกิดเราครับผมเจอ morph ตัวไหนแล้วเราก็เราสามารถใช้ morph ตัวนั้นได้ นี่ ผมจะเป็นมัมมี่ตัวจริง Oh my god เขาปั้นออกมาได้สวยมากกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย และนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เอ้าทำไมมันอ้วนจังวะ ผมมองว่าผม prefer เวอร์ชันนี้มากกว่านะครับ ถ้าเกิด Mommy Long Legs เขาเป็นคนเขาจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม สแกน เอ้า สแกนสีเขียว yes สุดยอดไปเลย กดไลค์เกมนี้ครบ ห้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นการอัปเดต ผมคิดว่าเขาน่าจะได้ไลค์เกินละ ตรงนี้ไปได้ไหมอะไปไม่ได้ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ Mommy Long Legs ในเวอร์ชั่นตอนอายุ เก้าสิบ What <laughs> Are you kidding me dude? <laughs> มี emote ให้เราใช้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินว่ะ อ่ะผมจ่ายเงินไปละ แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย เป็นไม้เท้าอะไรเนี่ย อ๋อ คือตอนแก่ไง ตอนแก่ต้องมีไม้เท้า นี่มีทีวี ตรงไหนเอ่ย ถึงจะมี morph ขยะตรงนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี ว้าวพอผมเห็นปกนี้นะครับ ผมคิดว่าฮักกี้เขาน่าจะเป็นคนดีพอสมควรตอนที่เขานั้นยังเป็นตุ๊กตาที่แสนดีอยู่ His name is Huggy Huggy Wuggy. เฮ้ย มี potion อะไรตรงนี้วะเนี่ย ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย Mommy Long Legs เวอร์ชัน Human Form เหรอ Are you kidding me? เวอร์ชันมนุษย์ Bruh Bruh ผมถามหน่อยระหว่างเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันนี้คุณผู้ชมเลือกอะไร แน่นอนคุณผู้ชมต้องเลือกเวอร์ชันที่ผมแต่งอยู่แล้วเนี่ยครับ แกไม่มีสิทธิ์มาแข่งการแต่งตัวกับฉันเว้ย ชึบ ตรงแถวนี้ผมคิดว่าต้องมีว่ะ มีไหมวะ ผมอยู่ตรงนู้น ฮึบ Parkour time guys ชึบ God ฮ่าฮ่าฉันได้แกมาแล้ว huggy wuggy เวอร์ชันแปลงร่างเป็นตัวสีแดง นี่มันฝันร้ายของ huggy wuggy เลยนี่หว่า มี emote ด้วยนะเว้ย Crazy Dance ว้าวว้าวว้าวมีท่ากอดด้วยก็กอดหน่อย <laughs> ตรงนี้นี่ห้องไฟฟ้า ในห้องไฟฟ้าคิดว่าจะมีตัวไหนไหม นี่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 ตรงนี้เหมือนมีกลิ่นศพคุ้งออกมาคุณผู้ชมครับกลิ่นศพ Mommy Long Legs เวอร์ชันโกคู What the โอ้แต่เดินเร็วมากเลยนะตรงนี้ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยไหนขอดู emote เขาหน่อยซูเปอร์ไซย่า cafeteria โรงอาหารใช่ไหมอืมนี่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 มันแอบอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม มีแสงสว่างคอยใบ้บอกเรา Dad Long Legs มันเป็นคุณพ่อขายาว คุณพ่อสามารถใช้ Extreme Push Up ได้ วิดพื้นแบบ Extreme ซอเป็นไงล่ะคุณพ่อ คุณพ่อวิดพื้น <laughs> นี่น่าจะเป็นตัวละครที่เขาจินตนาการขึ้นมานะครับ ซอสมะเขือเทศ Playtime เหรอ Boogie Bot ห้องน้ำอืมขยะตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ เอ้ยทำเป็นเล่นไป ท่อระบายน้ำ Playtime ตรงตู้นี้มีไหมอะไม่มี ตรงนี้หลุมมาริโอ ก็ไม่มี ขี้เปียกติดอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อ่ะ กลับหลังไปเดี๋ยวนี้ Newbie สามจุดศูนย์ Oh really really ไม่เว้ย โอ้สมองไงอยู่ข้างบนตรงนี้ เหมือนเราต้องปากลัวนะครับ เอาละผมไปดูเฉลยมาเว้ย เนี่ย มันโผล่มาตรงนี้เลยอะถ้าเราขึ้นตรง pipe ตะกี้นี้ได้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเว้ย What the Huggy Wuggy Zombie version ระดับไหน นี่ Extreme เลยเหรอ หายากระดับ Extreme guys ดูนี่ Extreme นี่ Extreme เหรอวะ Head <laughs> มันจะมีท่าสุดกวนอยู่ โอ้ผีหลอก เดี๋ยวไปที่อื่นกันบ้างนะ Fun Zone บางทีมันอาจจะซ่อน อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไง ประ Baby Long Legs เด็กน้อยขายาว โอ้ โอ้ นี่ไง อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ พักอพิลล่าเวอร์ชั่นคลาสสิกคุณผู้ชม Oh my god it's me guys หนอนน้อยกินคนหนอนน้อยกินคน เฮ้ย นั่นนั่นตัวอะไรแอบอยู่วะ ว้าว Squid Game ใช่ไหมเนี่ย Mommy Long Legs เวอร์ชันกาด ถามจริง ดูนี่ดูนี่ มีมุกสั้นๆได้เล่นด้วย Hey guys แน่ Hey guys <laughs> ส่วนตรงนี้ theater โรงหนังเหรอ รู้สึกว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้ skin ในตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ถึงจะเข้าไปได้นะครับ ตะขาบน้อยกินคนฮึบอี นี่ถึงจะเข้าไปได้ ยัดแค่ ต้องแปลงร่างก่อนนะ ถ้าไม่แปลงร่างจะเข้าไปไม่ได้ ดูสิ รูปภาพ Backroom เหรอ โอ้โห Mommy Long Legs Backroom ถ้าทางน่าจะหายากนะนั่นน่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ เอาจริงๆก็แบบหาง่ายๆอยู่นะ skin Backroom นี่อยู่ในระดับ hard นะครับ เท่ไหมเนี่ย มี emote ด้วย Rage Extreme Back Arm ฮัลโหลโอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย หางปิกาจูเหรอ วูปิก้า ฮักกี้เวอร์ชันปิก้า Are you kidding me? Happy World Super Funny Dance Wow เอาล่ะ เปิดออก Yes ตรงแถวนี้กล่องของเล่น Yes อาจจะต้องมีสักตัวหนึ่งโอ้ฮักกี้เวอร์ชัน broken เหรอคุณผู้ชม เวอร์ชันเจ๊งไปแล้วนะครับ อันนี้หายากด้วยนะ hard เฮ้ยทำไปเล่นไป ตรงนี้อาจจะมี นี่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 ซาร่า แกเป็นใครเนี่ยซาร่า Wow guys, I am Sarah now. Look at this Sarah มีการเอ่อใส่ถอด backpack แล้วก็ร้องไห้ด้วย พาราเซตามอลเลยกู นี่ต้องใช้ broken ในการเข้าไปโอเค เดี๋ยวไปตัว broken แล้วลองเข้าไปดูว้าว อู้ ป๊อปปี้เหรอมันป๊อปปี้ไหมเอ้าไม่ได้ train ได้โทมัสมาว่ะตื้อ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  เออเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะหาสักตัวสองตัวก็พอนะครับนี่รู้สึกปวดขี้หนักมากไม่ไหวละได้เบน <laughs> เบนโอเคได้เบนมานะครับเราออกไปข้างนอกได้ไหมอะเขาเอารูปภาพแม่งแปะไว้อย่างนั้นเลยนะ ตรงนี้ล่ะ อืมคอมพิวเตอร์เปิดโปรแกรมได้ด้วยเหรอโอ้ว้าวให้เราพิมพ์ว่าอะไรวะพิมพ์ run run running program one running program two running program three แล้วเมื่อไหร่มึงจะรันเสร็จวะกูปวดขี้ เร็ว ผมกดออกได้ไหมเนี่ย ผิดลองใหม่ What do you mean เร็ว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 โอ้โหตายห่าคุณผู้ชมผมว่าผมพลาดแล้วกูพลาดแล้วคุณผู้ชม กูไม่น่ากดเลย Dude เนี่ย Grab Pack เหรอ Huggy Wuggy เวอร์ชัน Error อืม Boogie Bot เวอร์ชันคลาสสิก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย กระดาษ Slender Man แล้วคุณผู้ชมนี่เปลี่ยนเกมแล้วกลายเป็น Slender Man แล้ว Oh my god Slender Man guys เปลี่ยนเกมเพย์ Slender Man เข้าไปไม่ได้อีก บางทีเราอาจจะต้องหากระดาษให้ครบสามแผ่นหรือเปล่าผมถึงจะได้แบบ morph Slender ผมว่าน่าใช่ ประ ว่าละ ระดับ Extreme คุณผู้ชมดูนี่ Extreme โอ้ผีหลอก ใครจะไปกลัววะใช่ไหม ลองดู emote หน่อย <laughs> พี่มัน สุดเซ็งเลยวะเออเอาวะสนุกมากผมไม่รู้นะครับอาจจะมี part สองหรือเปล่าไม่แน่ใจ part สองอาจจะตามหาตัวที่มันยากกว่านี้มั้งแต่โดยรวมผมชอบนะว่าเป็นเกมที่เพลินมากๆแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมผมไปก่อนบ๊ายบายครับเจอกันแล้วกัน